ช่องลักขันสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนาทางเรลารอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยูวันที่5กรกฎาคม2568แนวทางวันนี้วิ่งรูด8กับ6เจาะ80 81เน้น82 84อเจาะ60 62เน้น61และ64 ชุดสามตัว486ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยู่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปงถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ